e เชื้อวันนะครับก็เป็นอะไรที่เราเห็นที่มอเตอร์โชว์แล้วนะครับวันนี้ได้มาสะผัดของจริงถือว่าเป็นครั้งแรกประเทศไทยนะครับที่จดัดรถจักรยานไฟฟ้าจํานวนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเราเลยซึ่งทางสื่อมวลชนเนี่ยก็ได้ให้ฟีดแบ็ข้อมูลในการขับขี่เพื่อเราจะจะนำไปพัฒนารถที่จะนําเข้าสู่ตลาดในอน,า,นาต่อไปครับ ออกแบบตลอดทั้งคันถือว่าเป็นการดีไซน์สําหรับอนาคตอย่างแท้จริงต้องบอกว่านี่คือรถต้นแบบของเขานะเป็นรถแนวคิดของเขาถือว่าเป็นโปรตาทยที่ขี่ได้จริงความรู้สึกแรกคือมันเป็นมิรกับสิ่งแวดล้อมมากครับเงียบแทบจะไม่มีเสียงอะไรเลยตัมผัสแรกที่ผมได้ลองเจ้ารถคันนี้เนี่ยคือมันเป็นรถแบบพีเมียมสกูตเตอร์นะครับที่ที่เรียกว่าเกินความคาดหมายครับเพราะช่วงล่างของเขาเนี่ยมีความนุ่มนวลที่สูงมากๆนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยมีน้ำหนักที่158กิโลกรัม แต่การทรงตัวของเขาเนี่ยทำได้ดีเยี่ยมมากๆจุดศูนย์ถ่วงของตัวรถเนี่ยค่อนข้างต่ํามากๆเลยพอประทับใจของผมเลยนะครับช่วงล่างเนี่ยครับประทับใจมากโอ้โหมันเร่งได้ดีแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยไม่มีแกว่งไม่มียุ้ยเลยครับหนึบแน่นมากๆอันนี้ชอบมากๆครับ เรื่องของการเดินเคลื่งเนี่ยก็เป็นอีกฟังก์ชันที่เราได้ power mode มาใช้ซึ่งมันน่าจะเป็นอนาคตในเรื่องของการขับขี่ยานพาหนะ2ล้อของเรา handling ของ i s i d o w a t มันให้ handling ที่ยอดเยี่ยมมากๆครับเป็นลักษณะของสกูตเตอร์ที่ขี่สบายมากๆครับการวางเท้าตำแหน่งนั่งการยืนม,มือจับแน่นเนี่ยแล้วก็การเลี้ยวพิกต่างๆเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่คมอม์ตมากๆครับสบายจริงครับผมชอบมาก จุดหนึ่งที่ชอบเลยก็คือที่หมวดถอยหลังรถมันถอยให้เราในความเร็ว1กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราไม่ต้องใช้กําลังขาถอยหลังเลย e ีซรวันตอบสนองได้อย่างดีนะฮะทำให้การขับขี่เนี่ยสนุกสนานมากรวมถึงในการขึ้นเนินชันเนี่ยกำลังจากมอเตอร์สามารถส่งให้เราพยานขึ้นไปบนเนินได้อย่างง่ายดายอีซวัน e ตอบสนองการขับขี่ได้เต็มร้อยจริงๆครับ ครับใ,ในเรื่องของระบบ engine b r a k ครับเวลาที่เรายกคันเร่งนะฮะสร้างความอุ่นใจในการขับขี่มีการรีชาร์จด้วยตรงนี้น่าจะเป็นปรากฏการณ์แรกของรถไฟฟ้าก็ว่าได้นะครับสำหรับเรื่องของการชาร์จไฟ Quick c ชา r ์ e เนี่ยใช้เวลาประมาณชัมม่วโมงจะได้ความจุบแบตเตอรี่สูงถึง90เพราะนั้นปริมาณแบตเตอรี่ขนาดนี้นะครับใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยโอ้สบายมากสำหรับใครนะครับที่กำลังติดตามโปรเจก e z ิ r o o นะครับจากทาง Yamaha ผมรับรองได้เลยนะคะว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนครับทั้ง f e ลลิ่งการบำรุงรักษานะครับการดูแลต่างๆจากทาง Yamaha เนี่ยครบคันแน่นอนได้มาตรฐานมีคุณภาพครับ